สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ มาคลิปนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในโหมดมีดนะครับ สนามซ้อมนะครับ มาใส่ของบวกวิ่งแบบเชี่ยเยอะจัดอะใส่เยอะจนแบบเลือดเกินเลยนะครับผมโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องรอแบบว่ามีคนร้องก่อนนะครับ ฝากทุกคน กดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับไปเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เฮ้ย ล้างแค้น มาต้องเล่นแบบเล่นดีๆอะบอกเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวนะครับ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนแทรกไม่ได้เดี๋ยวไม่งั้นแบบ มันจะชนกันไงแม่งแทงทะลุกันไม่ได้นะครับ ถ้าแบบมีคนมาบังเงี้ยแม่งหมดสิทธิ์อะบอกเลย ไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นานๆทีได้แบบมาเล่นมีดให้ดูเนี่ยมันก็ต้องแบบเอาหน่อยป่ะเรียบร้อยเอาเพื่อนตายได้ไงวะ เอ้าโดนแทงตาย ถ้าเพื่อนตายก็แปลว่าเพื่อนโดนแทงตายไง มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ปึ๊บแตก เนี่ยข้อดีของการใส่ของวิ่งนะครับมันจะได้เปรียบไงเวลาเราแบบบิวเข้าอะไรเงี้ย มาปะตรงกลางไม่มาวะตอนนี้คือโดนลุมอะไม่ไหววะ โอ้โห อุ้ยมันซ้อนมันซ้อนมันซ้อน ว่าไงวัยรุ่น ต้องไล่จัดการทีละคนวะ เอ้ยมาจากไหนอะ อุ้ยไม่โดน ต้องถอยหนี มันมาแน่ ไล่เก็บอุ้ยไอ้เหี้ย จะไล่เก็บ อุตส่าห์แบบ มาเงียบๆนะเว้ยแม่งไม่ได้วะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้โอ้โหเก็บไป9 9-2ได้อยู่ครับ มา ค่อยๆใจเย็นเพื่อนโอ้โหเกือบตายแล้วครับผม เดี๋ยวเอาตัวอื่นก่อน นี่เลยตรงกลางวิ่งมาอยู่แล้ว อุ้ยเกือบตาย หนีดีรออะไรอ่ะ อุ้ยเยอะเยอะ ตรงไหนคนเยอะไม่เล่นนะครับเล่นตรงแบบว่าที่คนน้อยๆดีกว่า นี่เลยที่แบบลานกว้างๆปึ๊บเวทช็อตหัวแตก ต้องเล่นอ้อมไปอ้อมมา orange หวัดดีวัยรุ่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเหลือแค่คนเดียว โอเคต้องงี้ดีแล้วคือฝั่งผมเขา ออกไปเข้าออกเข้าออกอะไรอย่างงี้อ๋อรีกอ นึกว่าแบบหนีไปเล่นห้องอื่นกันโอ้โหจบเลยนะเงี้ย อุ้ยเกือบตายเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับค่อยๆใจเย็นใจเย็น ยังไงครับเอาไหม W เข้าไปไม่ได้นี่แหละต้องงี้ ต้องแบบเล่นรอๆปึ๊บแตกโทษทีพอดีวิ่งเร็วไปหน่อย เรียบร้อยสวยเพื่อน มาตรงนี้มีเฮ้ย มันซ้อนแน่ๆ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเล่นทางอื่นเล่นทางอื่น มาครับเหลือแค่2คน โอ้โหแม่งเอ้ยโดนกูจนได้ไม่เป็นไรให้เพื่อนเคลียร์มีของจริงครับหุ่นกระป๋องบอกเลย ไปดิรออะไรอ่ะเอาดิโอ้โหแม่ง ถ้าผมแบบว่าตัดไปตัดมาก็ขออภัยด้วยนะครับจะตัดมาให้ดูเฉพาะตอนที่แบบว่าเล่นนะ ตอนที่แบบผมตายเนี่ยผมไม่เอามานะครับมันแบบมันต้องรอไง เอาแค่แบบตอนตัวเองเล่นดีกว่านะครับ ที่จริงผมเล่นมีดไม่ได้นะถ้าเกิดแบบถ่ายคลิปอะต้องเล่นแบบเล่นเงียบๆอะถ้าเล่นเงียบๆแบบผมเล่นได้ครับ ก็พยายามแล้วกัน ไม่อยากโดนด่าว่ากากนะครับ <laughs> เผื่อแบบว่าเล่นไม่ถูกใจใครอะไรเงี้ยแต่ มันหันมาแน่อุ๊ยตกใจ ปึ๊บขอแล้วกันอุ้ยเกือบ โดนปาดครับเมื่อกี้โอ้โหเหี้ยฟันเหมือนรู้ฝั่งเราเริ่มมาแล้วจะปล่อยให้ นำไม่ได้ ปะ ดูยาวๆเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บแตกช่วยเพื่อน โอ้ยกลางเยอะตรงนี้แล้วกันปาดโอ้โหมีมาสองว่ะ เดี๋ยวดีรออะไรเดี๋ยวไปทางอื่นก่อนมองดินมองหาอะไรครับ ขอละกันตัวเนี้ย อุ้ยเอาดิโอ้โหเฮียเอาดิเฮียอะไรกูตายเฮ้ยทำไมทีมแตกรัวๆวะเดี๋ยวก่อนต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแน่อะไร อ่ะวนอ่ะเล่นวนอ่ะวนมา วนมา โอ้โหแม่ง โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยใครวะโอเรนจ์ บัตเตอร์ไฟโอแคนมี่นี่หว่า โอ้โหแล้วแตกกันยับยับเลยเพราะอะไรวะ แตกยับเฉย ไปครับเลี้ยวเลี้ยวสวนอู้เยอะไอ้สัตว์ ไปแล้วหนีเลยกระโดดหลบหนีเลย ก็คือหลบได้ด้วยนะ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะกระโดด ไปไปครับวิ่งบวกวิ่งบวกเดียวเลย ขอแล้วกันตัวเนี้ย นั่นแน่จะสวนหลบได้ว่ะ อุ้ย เฮ้ยกระโดดหลบเล่นกวนตีน ขอแก้มือเรียบร้อย สวยอุ้ยโหข้างหลังล้มเป็นแถว ข้างหลังล้มเป็นแถว อุ้ยโดนแตกเอ้ากูก็แตกเหมือนกันโอ้โห ผมเชื่อมั่นครับว่าฝั่งผมยังไหว นี่ทำได้เยี่ยมมากตอบรับทราบไปดิ ไปครับของฟูขนาดนี้แม่งทั้งเลือดทั้งเกาะ ก็ยังดีนะที่มีดทองแบบมันยังแทงเข้าอ่ะ พอถอยสักพักมันจะพุ่งเข้ามาหุ่นกระป๋องไม่ใช่หุ่นกระป๋องนี่ฝั่งทีมเรา เฮ้ยแตกเอ้าโอ้โหเพื่อนเอาไปไม่เป็นไร วิ่งหนีเลยกัน โอ้โหตายตัวนี้อีกแล้วกี่ตัวแล้ววะ ตายตัวนี้ประมาณ 3-4 ตัวได้แล้ว แต่รอบนี้เรามาอยู่ นั่นดิ เพื่อนเราวิ่งขวาหมดเลยวะเข้ากลางไม่ได้ เข้ากลางนี่คือตายอย่างเดียวเลยนะอุ้ยโอ้ยเกือบตาย เล่นเพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวโดนกับดักวางระเบิดเดี๋ยวแม่งแตก ไอของสัตว์เลี้ยงอะ โดนนี่ถึงตายเลยเนี่ย โอ้โหพวกเราเก็บหมดเลยวะ ยื้อไว้ยื้อไว้ ไปดิครับไปดิปึ๊บขอแล้วกันโอ้โหแม่งถอยทันว่ะ โอ้โหโอ้โหแม่งมีแต่จรวดทั้งนั้น เฮ้ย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 เกือบตายดีนะเลี้ยวก่อน ตรงนี้มีไหมไม่มี กูแทนแล้วกัน ปึ๊บโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มึนหัวกันปะตัดไปตัดมาเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ มา เยอะเยอะเยอะเข้ากลางบ้างดีกว่าเอาปะ อุ้ย ขอล้างแค้นหน่อยละกัน เดี๋ยวครับปึ๊บ ด้านขวามีตัวหนึ่ง นี่ปึ๊บ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ ยังไง พลิกกลับมาดิหันหลังกลับมาดิ แตกอุ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตายหมดไม่ไหวนะตรงนี้ดิ นี่ตามเพื่อนไป S บวก 10บอกเลยโหดวิ่งเร็วนี่ไงแตกไอ้เหี้ย เลี้ยวดิรออะไรเฮ้ยไม่โดน ขอแล้วกันตัวเนี้ยเฮ้ยไม่ตาย เอ้ากูตายแทน <laughs> อุตส่าห์เลี้ยวหลบคนนี้เพื่อไปเจออีกคนแล้วก็แทงไม่ตายแล้วก็โดนไอ้คนเมื่อกี้แทงกูตายเหี้ย อะไรวะเฮ้ยไม่อยู่หรอกเลี้ยวดิ <laughs> เลี้ยวดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ มากันแล้วว่ะเฮ้ยเอ้ยทำไม warp ห้อง warp เฉย หันไปไหนน้อง เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดำ โอ้โหอะไร อะไร อะไรอ่ะ ไหวอยู่ไหวอยู่ อยู่ไหนกันวะ คนเดียวคนเดียว จะเท่ากันแล้ว10 ต่อ 11ละ23 12ได้อยู่ ครับไม่ติดลบก็ดีแค่ไหนละ เอาเลยครับโอ้โหหลบได้ หลบมีดคนอื่นได้โคตรดี ยังไงดีครับ อุ้ยโอ้โหไซเรนเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ด้านหลังผมก็มีเนี่ย แต่เขาไม่ได้เลี้ยวเข้ามา เชี่ย โอ้โหโอ้โหตายยับเพื่อนกูเรียบร้อยเรียบร้อยคนเดียวขวานด้วยไหวไหวไหวครับไหวไหวก็เฮียแล้วโอ้โหตาย โอเคมีโอกาส ได้แก้มืออยู่ครับแต่ถ้าแพ้คือจบเลยนะเกมอ่ะ มาคำ ไปเข้ากลางเลี้ยวเลี้ยวหลบดิรออะไรอ่ะ ต้องเลี้ยวหลบอยู่แล้ว ปึ๊บ headshot มาครับมาตรงนี้บ้างข้างหน้ามี ปึ๊บ เอ้ยเล่นกวนตีนดีนะ เฮ้ยแตก เหลือใครอีกตรงกลางตรงกลาง โอ้โหใครวะ เอา ได้ไงโอ้เอาแพ้เอาจบเกม อ่ะโอเคโอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า